วันนี้น้องจะกินน้ำมะพร้าวครั้งแรกในชีวิต ว้าว เป็นยังไงบ้างคะ น้ำมะพร้าวครั้งแรกในชีวิตเลย เป็นยังไงคะ อะอาการมันเป็นยังไงคะไหนบอกแม่สิ โอ้โห
ดีไหมจ๊ะ
ดีไหมจ๊ะ ดีไหมจ๊ะ ดีไหมจ๊ะ <laughs> ดีไหมจ๊ะ เป็นยังไงจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะ รสชาติดีไหมจ๊ะ กินหมดแล้วเหรอจ๊ะ ยังไม่หมดปากเลยมั้งจ๊ะ น้ำมะพร้าวเป็นเกล็ดเลย ว้าว ทำหน้าอย่างนี้คืออร่อยไหมจ๊ะ อร่อยหรือไม่อร่อยจ๊ะ อร่อยไหมจ๊ะ เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหม <laughs> ยิ้มหวานหนึ่งทีก่อน นี่ ส่งจุ๊บด้วย ส่งจุ๊บด้วย โอ้โห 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 ได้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  เก่งขนาดนี้ต้องได้ค่ะ อื้อหือ ส่งจุ๊บด้วยค่ะ ส่งจุ๊บหนึ่งที <laughs> ส่งจุ๊บค่ะ ไม่ใช่ยิ้มหวานลูก โอ้โห เก่ง ส่งจุ๊บให้พี่ๆ โอ้ ได้ค่ะ ได้ได้เลย เก่งขนาดนี้ต้องได้ ใจเย็นค่ะ ใจเย็นก่อนค่ะคนสวย อะ เก่งมากมาก อ่ะ ส่งจุ๊บปิดท้ายละ ไปแล้วค่ะ I love you เอาโห ทำไมจุ๊บมัน ทำไมจุ๊บมันเป็นอย่างนั้นนะคะลูก